สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมเป็นสองชามอีกแล้วนะครับในวันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft นะครับ ซึ่ง Minecraft ในวันนี้นะครับ เราจะทำการมาเล่นสิ่งที่เรียกว่า Nameless Dungeon นะครับ มันคือโปรเจกต์ Roleplay โปรเจกต์หนึ่งนะครับ ที่ทำโดยทีม s o u r c e นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในโปรเจกต์นี้นะครับ ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่าเราจะต้องไปสำรวจ dungeon ที่สุดแสนจะอัศจรรย์ใจนะครับที่อยู่ข้างในนี้นะ dungeon ในนี้ถ้าเกิดจะให้พูดก็เปรียบเสมือนดั่งสิ่งที่เรียกว่าโลกอีกโลกหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับใครครับเนี่ย
ผม ผมชื่อ Extend File ครับ
Excel File
ครับผมวันนี้ผมมาเป็นพ่อค้าเปิดงานประลองที่นี่ครับพอดีว่าทางหัวหน้าอัศวินเขาบอกให้ผมมาเป็นคนเปิดงานลานประลองครับ
โอ้ เป็นคนตัวใหญ่จังเลยนะ
ใช่ครับพอดีว่ามันต้องมีกล้ามใหญ่ๆไว้ครับพอดีช่วงนี้ผมผมถือปืนถือป้องถือปืนถืออะไรสับแตงโมแตงโมบ่อยใช่ครับ
แล้วอืมผู้ปะทะหมานี่
ผู้ประทับผู้ประทับหมาเหรอครับเอ่อตอนนั้นผมกำลังทดลองใช้สารคาร์บอนดอกไม้ไฟดูหลังนั้นมันก็เผลอไปโดนหมามันเป็นอุบัติเหตุนะครับ
อ๋อแต่แต่คุณตั้งใจยิงเลยนะฮะ
อุบัติเหตุครับอุบัติเหตุโอเคอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรียกว่าผมได้ทำการสร้างสิ่งนี้ขึ้นมานะครับสิ่งนี้มีชื่อว่า Have N Dungeon นะครับ Have Name ดิ Have Name Dungeon อันนี้คือเป็น dungeon ที่มีชื่อนะครับนี่จะเป็น dungeon ที่เราเปิดขึ้นมานะครับเป็นพิเศษสำหรับวันนี้โดยเฉพาะนะครับทำไมไม่ได้ขึ้นสองขอบคุณขอบคุณเฟทัลครับพี่บีโอเคมาในวันนี้นะครับมาเรามาดูของรางวัลกันดีกว่าของรางวัลแต่ละอย่างมีอะไรกันนะครับอันนี้เป็นกาชาคนชนะนะครับกาชาคนชนะก็จะมีของต่างๆมากมายนะครับมีของเยอะแยะมากมายนะครับก็ภารกิจของเราในวันนี้นะครับก็คือว่าเหมือนเราจะสอนวิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นก็คือเราจะไม่ได้ต้องเข้ามาในนี้ใช่ไหมอันนี้คือ dungeon ลานประลองนะครับเมื่อเราทำการเข้ามานะครับในลานประลองเนี่ยจะมีให้เราทำการเปิดประตูเพื่อไปสุ่มของนะครับเราเนี่ยจะได้สุ่มของเฮียกูอ้วนเข้าไม่ได้โอเคครับเราจะได้สุ่มของเป็นอะไรนะครับมีของที่ใช้บอสที่ต้องเจอแล้วก็จำนวนที่ต้องสู้ของที่ใช้ก็จะอยู่ในกล่องนี้นะครับว่าเราจะได้ใช้อุปกรณ์ในการต่อสู้ส่วนบอสที่เจอก็จะเป็นดูว่ามีอะไรบ้างในบอสพวกนี้นะครับที่เราจะไปต้องใช้ในกันแล้วก็จำนวนที่ต้องสู้นะครับก็จะมีตั้งแต่หนึ่งตัวถึงสามสิบสามตัวคุณคิดดูนะครับส่วนบอสแล้ววันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตามอัธยาศัยของผมนะครับโอเคมาโอเคครับมาเราจะไปประกาศกันแล้วกันนะครับถึงเวลาไปประกาศกันแล้วครับประกาศให้ผู้คนเขารู้นะครับสวัสดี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 ครับผมผมมีของแจกครับผมมีของแจกครับเข้าร่วมได้นะครับเข้าร่วมได้รีบหนีเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โอ้เอาไป
สวัสดีครับ
ท่านเป็นอะไรอ่ะเอาไปเอาไปท่านเป็นอะไรอ่ะ
ผมผมชื่อ Extend File ครับผมชื่อ Extend File ผมเป็นเจ้าของครับผมผมเป็นเจ้าของคอลอสเซียมนี้
โอ้โอ้ เอสไฟ โอ้โห
พวกคุณสนใจเล่นคอลอสเซียมผมไหมครับอ๋อผมให้ใบประกาศแจกไปคนละใบแล้วกันนะ
โอ้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
โอ้ไหนไหนไหนครับไหนครับไหน
โหขอดูหน่อย
ได้ครับได้ครับ
เอ้ยเอาไปด้วยเอาด้วยมี
อันนี้เป็นอันนี้เป็นคอลอสเซียมที่ผมสร้างโอ้คุณมาคอลอสเซียมเหรอครับโอ้นี่ใบประกาศคอลอสเซียมครับ
คอลเซียมเปิด คอลเซียมตกเปิดมา
ใช่ครับเอาละคอลอสเซียมเราก่อนที่พวกคุณจะเล่นคอลอสเซียมวันนี้เรามี จำลองยิง
ยิงอะไร
ยิงอะไรอ่ะ
เอ่อช่างมาแล้วกันครับมันอาจจะดีไปหน่อย
อ๋อโอ
อ๋อโอเคเลย
เค
ยิงยิงหมา
โอ้
จุดผู้ยิงหมา
โห
ไอ้จุดผู้ยิงหมา
อันนี้จับแบบ
โอเคคุณอยากจะลองก่อนไหมโอเคครับมาเข้ามาเข้ามาอันนี้คือคอลอสเซียมนะครับนี่คืออันนี้มีคนใช้คอลอสเซียมแล้วอันนี้คือคอลอสเซียมนะครับคอลอสเซียมเอาของวางในนี้ก่อนเลยกล่องนี้กล่องนี้นี่ได้ครับอาวุธอาวุธเดี๋ยวเรามีแจกให้หมดเลยจะเก็บได้หมดเลยโอเคครับอันดับแรกคุณจะไปที่ต้องกดก่อนว่าสุ่มของที่ใช้ว่าคุณจะได้ใช้อะไรในการต่อสู้รอบนี้เท่าไหร่
เออ อ๋อโอเคโอเค โอเค อ่า
น่าสนใจ
เซตเจ็ด
เซตเจ็ดโอเคโอเคเซตเจ็ด
เซตเจ็ดนี่อะไรอะทำไมเลขมันไม่มงคลเลยวะ
แป๊บ
ต่อแถวได้นะครับต่อแถวได้นะครับอดีตเซตเจ็ดเอาไปเลย
อู้หู
อุ้ยเซตเจ็ดเซตเจ็ดได้ครับเอาละต่อไปต่อไปกดนี่ครับกดบอสที่ต้องเจอครับสิ่งที่ต้องเจอว่าได้เจอตัวอะไร
กูรู้สึกไม่อยากกดแล้ว
เอากดกดกดเฮ้ยโอเคโอเคโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจำนวนจำนวนที่จำนวนที่ต้องเจอจำนวนที่ต้องเจอ
จำนวนจำนวนที่เจอ สิบห้าตัวครับ
โอ้สิบห้าตัวโอเค ตีเอาละเอาละเอาละสำหรับตอนแรกนะเราสิ่งที่คุณต้องเจอคือหมูสิบห้าตัว เอาละเริ่มสู้ได้ เออไอ้ยิงหมูไม่ตาย ยิงหมูไม่ตายเออ โอ้ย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 เอาไว้ช่างมันแล้วกันนะโอเคครบแล้วสิบห้าตัวใช่ไหม เอาล่ะตอนนี้นะครับคุณได้รางวัลคุณสามารถที่จะกดเพื่อสุ่มรางวัลได้เลยว่าคุณได้อะไร กดแล้วกดกด
มันเขียนมันเขียนว่ามันเขียนว่าเขียนว่ากาชาปองด้วยนะ
กาชาปอง
ได้เกลือ
เกลือ
โอเค ได้เกลือฟาดคอฟาดคอ โอเคครับออกออกได้เลยครับออกได้เลยครับเกลือครับเกลือ
ไม่ออกอย่างเงี้ยเลย
หลุดเลยหลุดเลยไปหน่อยเดินเกลือเดินเกลือ
เลทเกิน
กาชามีการันตีมีการันตีอยู่โอเคครับอ่ากดอันแรกเลยของที่คุณได้ใช้เท่าไหร่
กูขอกูขอตัวที่กำลังจะสู้
เซตหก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 โอ้เซตหกก็ดีอยู่เซตหกก็ดีอยู่โอเคเซตหกเซตหกนี่นี่นี่
แม่ง กูได้เกลือกูได้กูได้เกลือมาแล้วกูต้อง
เซตหกเซตหก
กูขอที่อะไร
อ่ะของที่ต้องเจอกดกดกด
ขอให้เจอตัว
เอ่อโอ้ก็ดีก็ดีก็ดีอ่าจำนวนจำนวนจำนวน
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าตัว โอเคโอเคมาพร้อมยังพร้อมยัง
โอ้ยนี่เลย
สี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะยี่สิบพอแล้วกันเนาะ
รีบผ่าน
สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
โอ้ทุกคนทุกคนออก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 
เรียบร้อยเรียบร้อยเอาเลยเอาเลยตีเลยตีเลย
โอ้
โอ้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 
พี่จ๋าพี่จ๋า ไม่ไหวแล้ว แม่งเอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวย เอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคโอเคแม่คุณนี่ได้ของไม่ค่อยดีเลยนะเอาของคืนไม่ได้เลยฟาดเคาะเนี่ยฟาดเคาะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดออกเลยออกเลยฟาดเคาะฟาดเคาะ
ขอขอให้เจอขอให้เจอไซขอให้เจอไซคอปี
โอ้ฟาดเคาะเกินฟาดเคาะเกิน
เห็น
โอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วกดได้เลยของที่ต้องใช้เท่าไหร่
เห็นเมื่อกี้ ขอให้
โอ้เขาได้เลขเก้าเขาได้เลขเก้า
กดสี่เลย โอ้
เอานี่เซตเก้าเซตเก้าไป
ได้ท่าน
เอารับรับไปเซตยิงหมา เซตยิงหมา
เฮ้ย ข้าต้องหยิบ
เซตยิงหมาแล้วกันนะอ่าขอขอท่านนู่นหน่อยขอขอหน้าไม้หน่อยขอเฮีย
ดาบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่ ไม่ไม่ใน
เอาละถ้าเกิดพร้อมแล้วพร้อมยิงยัง เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อุ้ยมากกว่าสิบห้าตัวอุ้ย
โอ้
พี่จ๋า
โอ้
พี่จ๋า
โอ้ย โอ้ยเฮียเอฟเฟกต์
โอ๊ย
give at e time
โอ๊ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลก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 
เออมันเป็น ฟาดคอแล้วกันนะ
กูโดนกิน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 
กูโดนกูโดน
เอา
มันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ
เออเออเออชิบหายแล้ว
ไม่มีอะไรแปลกปกติหมดเลย
อุ้ยอุ้ยเลือดโอ้โหโอ้โห
โอ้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 
โอ้โหโอ้ย
สเต็ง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 อิน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยแต่มันก็ใจจริงอ่ะตรงเนี้ย
ได้พร้อมยังพร้อมยังจัดการเร็วจัดการเร็ว
ข้าเมื่อไหร่จะตายอะท่านข้าอยากรู้แค่เนี้ย
ไม่รู้
ครบแล้วเนี่ย
จะครบแล้วจะครบแล้วเหลือเหลือไม่กี่ตัว
นี่นะตัว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวท้ายตัวท้าย
ยิงยิงยิง ไอ้โอ้จะสั้น
ไอ้
ไม่รู้
หมายิงผู้ใหญ่คนหมา
ท่านมันเร็ว
มันตีแรง ทำไมตีแรงทำไมตีแรงจังวะ
ไอ้เหี้ยตีแรงเลย
โอเคท่าน
เออ
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้คุณนี่เป็น
แล้วข้าข้า ข้าขอสุ่มของในมือข้าก่อนได้ไหมท่านโอ้โอ้
มากดเลยกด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 
ได้เลยได้เลยได้เลย
พี่เนื้อใส่ขอบไหมใส่ขอบปรับ
โอ้ยกระโดดทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยโป๊โป๊
โอเคครับคุณได้ของดีส่งที่ส่งอุปกรณ์ยิงหมากลับมาเลย
เอ้ยทุกคนทุกคนเปลี่ยนเราเปลี่ยนใหม่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคโอเคเราได้มาแล้วครับเรียบร้อยเรียบร้อยวันนี้แม่
แป๊บนึงนะกระทืบหมาอะไรนะท่านท่านท่านพูดว่าอะไรนะ
ไส้ขอบมันโกงเกินอ่ะจริงนะผมว่าโอ้โห
ท่านท่านพูดอะไรนะอ๋อโทษทีพอดีข้า
อ่ะตัวนี้เลยเหรอเฮีย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไอ้กูอีกบ้าไอ้โหดไปหรือเปล่าโอเคคนต่อไปใครครับโอเคได้ครับกดสุ่มกดสุ่มมานี่ก่อนเลยสีชมพูชมพูก่อน
อ่ะคนต่อไป
ข้าขอสุ่มแทนเพื่อนได้ไหม monster อ่ะข้าขอข้าอยากสุ่มแทนเพื่อนอ่ะ
เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้ตามใจ เซตหนึ่งโอเคเอาต่อไปต่อไปกดอันนี้นี่
อ่ะเดี๋ยวข้ากดให้ข้าเชื่อใจข้าเปล่า
ไม่ใช่
กูขอให้เจอไซคอบกูขอให้เจอไซคอบ
ถามตัวจริงเลยนะ
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ของชอบเลย
อะไรอะเรา
ตัว
ขอดูอะไรอ่ะ
อู้ชิบหายแล้ว
อะไรอ่ะ
ชิชิบหายแล้ว
ต้องทำเสียงกันเหรออ๋อโอเคโอเคโอเคกี่ตัวกี่ตัวโอเคสิบตัวสิบตัว
รู้แล้วรู้แล้ว
ขอขอกระดาษหน่อยขอกระดาษหน่อยแม่ดีจริงดีจริงๆนะโชคดีจริงเซตหนึ่งเป็นเซตที่ดีที่สุดเลยนะบอกให้เซตหนึ่งเซตหนึ่ง เอาไปเลยเซตหนึ่ง เอาแถมให้แถมให้เอาไปแถมให้แถมให้เรื่องมากเอาไปไปไปเอาไปทองสามอันมา
ไม่
โอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปไปไป
แต่กูรู้อยู่ตัว
พร้อมยังนักผจญภัยนักผจญภัยพร้อมแล้วก็มาเลยมา
โอ้โห
เรียบร้อยสิบตัวไปเลย โอ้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  เซตคนกาก
ตัวสามร้อย
เซตไมครับเริ่มต้น เซตไมครับเริ่มต้นนี่น้องโอ้ย
โอ้ไอ้เหี้ย ใครยิวใครยิวใครยิว โอ้ยโอ้ย
ว่า
โคตรสิ้นหวังไอ้เหี้ย โดนกู
เออ
อ่าไป
อ่าอ่าไปลงไปลงไป
ฟาดคอฟาดคอลงไปลงไป
ลงไปลงไป
ลงไปลงไป
Jesus God
เฮียเราไม่เจอมันวิ่งดิ
นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโคตรไวเลย
จะมีลมหายใจได้ไงวะ
โอ้
Strength มีทั้ง speed
แม่ฟาดคอหน่อยนั่นไม่ได้เลยไม่ได้เลยรอบนี้ไม่ผ่านนะ
อ่ะคนต่อไปเลยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนของให้เป็นของให้เป็นของให้อ่ะโอเคโอเคแม่ชุดเกราะเอากลับบ้านได้เลยนะไม่ต้องเอากลับมาคืนชุดเกราะเอากลับบ้าน ไอ้
เข็ดตาเหล็ก
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลยเอาล่ะคนต่อไปพร้อมยังกดเลยกดเลยกดเลยของที่ใช้เซตอะไรโอ้เซตห้าเยี่ยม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 
รีบรีบรีบ ตัวเดียว
อะไรอ่ะ
โอ้
<laughs> ของดีของดี
อ่านชื่อ
กี่ตัวกี่ตัว
ห้าตัวข้าตายแล้ว
โอเคโอเคเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอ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  โอ้ Minecraft player ไอ้น้อง
โอ้โหไม่ต่างอะไรจากไม่มีอะไรเลย
อ่าแถมแถมของให้แถมของให้แถมของให้ เอาไป
แถมของแถมของ
เผื่อซัมปลา โอ้โอ้โอ้
แม่งห้าตัว
สี่ให้เป็นตัวตัวเล็กจิ๋วเลย ขายตัวจิ๋ว โอ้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  โอ้ โอ้
อนาคตจะ
ไอ้มันกับพวกนี้มันตัวเล็กมันตัวน่ารักมึงเจอกันไปไม่นานนี่เองใช่เหรอ
ไม่เคยถอย
โอ้ โอ้
ไม่เคยถอยอยู่แล้ว
ไปอยู่กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ใครอยู่กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยคนนี้โอ้โอ้ย ว่าฆ่านี้ฆ่าได้ป่าวะตีสตรีมังกร
ก่อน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 เดี๋ยวก่อนพังก่อนก่อน
จะจะตายตัวนึงแล้ว
เหี้ยทุกคนจะตายกันหมดแล้วเนี่ยมังกรน้ำแข็งเออมังกรน้ำแข็งมันโหดเกินอ่ะผมว่า
ของพังแล้ว
โอเคโอเคเราของเราของมังกรมานะครับเดี๋ยวมันมีคน steal ของ
เดี๋ยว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 
ได้ ได้เลย
อ๋อเราควรมีจับเวลาว่ะมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
มันออกมา มังกรมันออกมา
ไอโก้ไอโก้ไอโก้ตายตาย โอเคสรุปก็คือเราแพ้นะเนี่ย แม่เราเป็นแอสตาเหรอเนี่ยพลังไม่ยอมแพ้ก็ถือว่าดีแต่แพ้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวใครจะแบบ
อะไรอะไร
ไม่ทำเซตสาม
โอ้เซตสามอู้ดีอยู่ เซตนี้เป็นเซตที่ดีที่สุดเลยนะทุกเพราะว่าทุกคนใช้กันบ่อยมากเลย
ยังไงนะ
ใช้
ไหนเดี๋ยวนะอะไรยังไงนะ
เซตเซตนี้เซตนี้คนใช้บ่อยมากนะแบบมันมันเป็นเซตที่แบบว่าเหมาะกับการใช้งานมาก
เหล็กหรือเปล่า
เอาไปเซตเซตเอาชีวิตรอดหมายเลขหนึ่งเซตเอาชีวิตรอด
ทุกคนใช้นะเนี่ยทุก ทุกคน
ไป
แต่แต่ไม่ปฏิเสธว่าทุกคนใช้กัน
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่กี่ตัวกี่ตัว
ไม่ยากไม่ยากตอนนั้นไม่ยาก
กี่ตัวกี่ตัว โอ้สิบเจ็ดตัวเอง ไปเร็ว เอาชีวิตรอดอ่าอ่าแถมของให้แถมของให้อันนี้ของสำคัญนะต้องใช้ด้วยนะ เอาไป เออเอาอยากเอาอยู่เอาเอาไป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 เอาไป เอาเพิ่มไปสองอันอะ ของเทพอ่าแป๊บนึงนะข้าต้องแถมของให้เขาก่อนของผมต้องขอแถมของให้เขาก่อนนะเพราะของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาไป
ไม่มีหินให้เขาปา
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเริ่มได้
อู้เลือดร้อยยี่ตีเข้าทีละหนึ่ง
ทหารเงาเฉยๆมันก็ไม่ยากใช่ไหม เออแล้วขนมปังกระทอด อ้าว แม่ ไม่ผ่านอีกแล้วนะเราเนี่ย ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ไม่เป็นไรคอลอสเซียมนี้เปิดรับเสมอ เอาล่ะเอาล่ะคนต่อไปพร้อมยังกดเลย
เอาของ
อะไร
ได้
เซตสี่ โอเคส่งมาส่งมา ของดีของดี
กี่ตัวกี่ตัว
โอ้สามตัวเอง เซตสี่นี่เป็นเซตเซตสี่เป็นเซตที่ดีมากๆเลยคือ
ไอ้ตัว
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่เลยท่าไม่ใช่เลยท่าเซตสี่เป็นเซตที่ต้องบอกเลยว่าหลายคนใช้กันแต่ก่อนมากมันเป็นเซตที่มันเป็น ใช้แล้วมันใช้แล้วมันดูรวย
ฟ้าแน่เลย
ใช้แล้วมันดูรวยอ่ะ เอาล่ะพร้อมยังถ้าเกิดพร้อมแล้วนะแน่ เอาไปเลย โอ้ โอ้ โอ้โหเดนตีโอ้ ไอ้ไอ้มัน สลับไปแล้ว เอ้ยอ้วนกลับมาดิ ไอ้อ้วนมันจะเตือน โอ้ย โอ้ย โอ้ยวอลเลย์บอลชายหาด
ตัวนี้อะไรเนี่ย
ไอ้ไอ้โอเคคือพวกนี้มันก็มันก็เจ๋งอยู่ครับมันก็ดูกระโดดดิโอ้หรือไม่ไฟแช็กเอาไว้เผาเออเนาะต้องมีไฟแช็กให้เผาด้วยนะว่ะไม่งั้นแบบมันมันศพมันเกิดใช่ไหมทุกคน เห็นไหมมันตีไม่แรงมันมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นตัวเนี้ยนะโอ้โห
รอดไหมอีกนิดนึง
เออเออเออโอ้ยบอลตีกันโคตรแรง
ผ้าไว้ยามลมโชย
เฮ้ยมันล้มไปแล้วมันล้มไปแล้วเนี่ยเอามันตื่นมาแล้ว ไอ้ speed ได้ speed ได้แล้วนะครับ speed speed
ตอนนี้นะคะเขา under ขึ้นไปแล้วครับ under ขึ้นเซตครับ
ไอ้เหี้ยโอ้มันตบมันตบอย่างแรงเลยอ่ะผมว่ามันมันเป็นตัวตบแรงมากนะเฮ้ยจบแล้ว
เรียบร้อย
ชุดเกราะเอากลับบ้านได้นะครับชุดเกราะนี้เอาไปเถอะ เอาล่ะคุณจำเป็นต้องกดละกาชาที่คุณจะได้กดได้เลย
อาวุธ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 
อุ้ย แม่โชคดีจริงเลย แม่เป็นคนโชคดีนะเนี่ย ขออนุญาตเตรียมเปลี่ยนเซตสักครู่นะสักครู่นะเปลี่ยนเซตก่อนชาวนาใช่เหรอมีชาวนาด้วยเหรอไหนสตรอ มาคุณพร้อมหรือยังครับ มาพร้อมแล้วใช่ไหมครับ เอาละกดพร้อมกดหรือยังครับกดได้เลยกดได้เลย
ไหนไหนไหนพอเล่นมาเล่น
โอเคโอเคเซตสองก็ดีก็ดีโห เซตสองเซตสองนี่เขาเรียกว่าเซตแห่งนักผจญภัยนะโอเคโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้
กี่ตัวกี่
ตัวกี่ตัว
กี่ตัวสามสิบสามโอ้
เซตนี่ผมขอบอกเลยว่ามันคือมันคือเซตนักผจญภัยอะนะสำหรับคนที่เล่นเล่น adventure mode ก็น่าจะรู้กันเอาไปเซตนักผจญภัยไป เซตนักผจญภัย
ได้
มาสามสิบสามตัวพร้อมยังถ้าเกิดพร้อมแล้วก็เริ่มเลย
พึ่งพึ่งพึ่ง
ไอ้เหี้ย
รู้มันทำอะไรได้เจ้าแค่มันต่อยแค่นั้นเอง
อุ้ย
เจ้าไม่ตายหรอก
อุ้ยผึ้งมันจะตายกันหมดแล้วผึ้งมันจะตายกันหมดแล้วโอ้ยผึ้งมันจะตายหมดแล้วไม่ไม่มีฝัดคอตีมันทีเดียวตีทีเดียวผึ้งก็ตายแล้วเนี่ยเห็นไหม อ่าให้กินก็ได้กินก็ได้กินก็ได้ลองกินดูลองกินดู ผึ้งพวกนี้มันก็ไม่ยากนะบอกให้ โอ้ดาบดาบพังอ๋อ หมัดไงหมัดหมัด อ่านี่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 ดาบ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  โอ้มันก็แค่ผึ้ง เขียนได้เลยเขียนได้เลยมันแค่ผึ้งเฉยๆจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
โอเคตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวนี้นี่ตัวข้างนอกปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วกันนะ เรียบร้อยแหมคุณผ่านได้แล้วเนี่ยเอาละกดได้เลย คุณได้ห้าสิบ Robux แล้วเนี่ยแหมดีจริงๆเลยมานี่มานี่มามานี่มามานี่มา
ได้แล้วได้แล้วได้ไม่ได้แล้วด้วยโอเค
โอเคอ่านี่ไหนขอดูหน่อย โอ้เซตดีเซตดีได้สู้อะไรกี่ตัวกี่ตัว สามสามตัวโอ้ โอ้ถือว่าดีถือว่าดีของของของที่คุณได้นี่เป็นของดีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยคืนมา
ของที่เราได้นี่เป็นของซ้ำนะแต่ไม่เป็นของดีมากเลยนะโอเคไหม เอาละถ้าเกิดพร้อมแล้ว พร้อมแล้วใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่ต้องเจอนะ
ตีกันวะ
เอาล่ะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ต้องเจอเอาเซตพร้อมเซตยังพร้อมเซตยัง อันนี้เซต
ไม่ได้มี
เอ้ยอย่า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 ใช้หมัดอย่าใช้หมัดใช้ทันเอาหมัดขึ้นมาหมัดขึ้นมาผมไม่ผิดไปเลย โอเคคุณสามารถใช้เจ้าสิ่งนี้ได้เอาพลุไว้ในมือขวาแล้วก็ยิงได้เลย
ข้าก็เห็นภาพที่อนาถตา
ไม่กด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 ได้เลยกดได้เลยลองดูลองดู กดถ้าเกิดพลุไม่พอเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเติมให้ โชคดี เซนนี่มีแต่ พลุยิง
แย่แล้ว
อย่าอย่ายิงหมาอย่า
ไหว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 
ไอ้เหี้ยคนถาก
หมา
อุ้ย อุ้ยเซตเซตเซตยิงหมานี่มันดีจริงเลย
หมา
เซตยิงหมา เซตยิงหมา
คือคือคือผมอยากจะถามว่ามันลงออกอากาศได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ฟาดคอแหละช่างมันเถอะ ได้นิดนึงแล้วกันเซตยิงหมา อีกสามตัวอีกสามตัว
เออเออเออ
อุ้ย กดสุ่มได้เลยครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ได้อยู่
แค่นี้แหละ โอเคขอบคุณขอบคุณเซตยิงหมานี่ใช้ได้เสมอ โอเคมาถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ
เราดูว่ามี
มากดได้กดได้กดกดเลยกดเลยเอ้ยไม่ต้องกดเลยไม่ต้องกดก็ได้มันเหลือไม่กี่อันอ่ะเดี๋ยวผมเลือกให้ก็ได้ไม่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 มีไม่มีลุ้นแล้วไม่มีลุ้นแล้วของมันเหลือน้อยแล้วเออ อ่าเซตนี้ไปเซตนี้ไปเซตปรับเซตปรับแล้วกันนะอันนี้ไปไปไป
โอ้ย เหี้ย
เออไปเลยไปเลยพระเอกของพี่
ได้เลยพี่ชาย
นายเนี่ยเป็นพระเอกของพี่เสมอ
ได้เลยพี่ชายไอ้เหี้ยอะไรนะ
อันนี้เอาไปแมว
ได้พี่
รับไปรับไปพลเอกฉันเชื่อใจตัวนายนะพลเอก เจ็ดแปดเก้าสิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ไอ้เหี้ย โอ้ยพลเอก
อะไรเยอะ
แม่ง
กูตัด
โอ้ย
โอ้ยกูตัดมึงยศมึงจะพลเอกแล้ว